อะไร อะไรลูก ก็อยู่ในกรงนั่นแหละ อยู่ในกรงนะ ก็หนูออกมาหนูดื้อ ไม่ออกเนาะ ไม่ออก ไม่ออกค่ะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนาะ ปวดฉี่เหรอ ปวดฉี่เปล่า ปวดฉี่หรือหิว หืม ดูพี่โอลี่ พี่โอลี่นอน เนี่ย แม่ไม่ได้ปิดกรงด้วย แต่ปิดกรงให้หมา อยู่เนาะ มันปวดฉี่เหรอ หรือหิวข้าว หิวข้าว ว้ายคุยไปด้วย หาวไปด้วย แล้วจะรู้เรื่องไหมเนี่ย อะไร มันเป็นอะไร ก็แม่ให้พุบแล้วไม่ใช่เหรอ หนูไม่เข้าห้องน้ำเองไม่ใช่เหรอ ลีน่า ทำไม ทำไม แป๊บหนึ่งก็ถึงบ้านแล้วเนาะ แป๊บหนึ่งเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะลูกเนาะ แป๊บเดียวเนาะ อั้นไว้ก่อนนะคะ เนาะ อั้นก่อนแป๊บหนึ่ง ได้ไหม เนาะ เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วเนาะ ไม่งอแงลูก ไม่เงีย เนาะ